อ้าวน้าสันติ
Good morning ค่ะน้าสันติ
Good morning ค่ะ Beautiful Angel. Your outfit is so cute today.
I have to be the best one here.
That's just what I was thinking.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่ปิ๋มชัก พี่ปิ๋มชัก เรียกรถโรงพยาบาลที
ยาดม ยาดมใครมียาดมบ้าง
Help Help ทำใจดีๆไว้นะ เดี๋ยวบอยช่วยเอง
จะทำอะไรอะบอย น้าสันติทำอะไรอยู่ เรียกรถพยาบาลแล้ว
นี่มันอาการ Hyperventilation Syndrome นี่นะ มีใครรู้ไหมครับ ว่าคุณบิ๋มอ่ะเป็นโรคหอบหืดหรือเปล่า
ไม่ ไม่เป็น โอ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยนะ
ขอถุงนะครับ คุณบอยถอย
เฮ้ย ผมถอยไม่ได้ เนี่ยกำลังฟินอ่ะอยู่
ผมนึกว่าเต้นโคโยตี้นะเนี่ยเอาทุกคนถอยครับ
เอา
ถอยถอยถอยหลบเลย คุณปิ่มครับ ค่อยๆหายใจลึกๆนะครับ หายใจช้าๆ เข้า ออก เข้า ออก ผ่อนคลายครับ ผ่อนคลาย เข้า ออก ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะลุงสันติ หนูดีขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
ฉันว่านะน้าต้องเป็นอธิการบดีแน่ๆเลยอะ
ใช่ไหม
เออความรู้เยอะเกินไปละ
ฉันก็ว่า
หืม เยอะจริงๆ นี่นี่พวกเธอคุณสาจะพาฉันไปฮันนีมูนที่ประเทศแถบยุโรปที่ไม่ค่อยมีคนไป พวกเธอรู้จักไหมจ๊ะ นี่ถ้าเธอตอบถูกนะ เอาไปเลยคนละพัน
ไอซ์แลนด์
ผิดจ้ะ
นิวซีแลนด์
อันนี้ก็กลัวถูกเนาะนิวซีแลนด์อยู่ยุโรป
พม่า
กลับไปเลี้ยงลูกนะคะ
คุณจอยครับ เอกสารของคุณจอยครับ
น้ามาลองทายค่ะ จอยมันบอกว่าถ้าใครทายถูกได้หนึ่งพันบาท
จิบรอต้าครับ
อุ้ยนาก็พูดไปเรื่อย
ถูก
นะ น้าเนี่ยนะตอบถูก
มาค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณจอยผมไม่เล่นพนันครับ
อุ้ย ไม่ได้ใช่เลยแหละ ทำไมอ่ะ มาประเทศเราจะสวยขนาดนี้แล้วพวกเธอยังไม่รู้จักกันเลยนะโอ้ เพราะว่าคืนความถี่ของไทยคือคืนหัวใจโปร่งใสในทุกสิ่งที่ทำเพื่อถึงความยุติธรรม
กระเป๋าครับผมผู้หญิง
เฮ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยโจรขโมยกระเป๋าค่ะช่วยด้วยค่ะ ลุง
ไม่เป็นไรแล้วครับโอเคสบายมาก
อ่าพวกเรา ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีโจรสวมหน้ากากไปในโม่ง มาชากกระเป๋าพนักงานของเรา แต่ก็ยังโชคดีนะ ที่เรามีฮีโร่ มาช่วยทำให้จับโจรได้และตอนนี้โจรถูกส่งไปที่พนักงานตำรวจแล้ว ฮีโร่ของเราคือ น้าสันติครับ
เอ๊
ท่านรองครับ
ไม่ใช่ ท่านอธิการบดีเหรอครับ
หญิงเห็นนะคุยภาษาอังกฤษกับแนนนี่ด้วยนะคะ
อย่างเมื่อวันก่อนที่ปิ่มชักลุงช่วยชีวิตปิ่มไว้เลยนะคะ
จริงดิ
ใช่ค่ะท่านรองท่านรองรู้จักประเทศยิบรอลตาร์ไหมคะ
ไม่เคยได้ยินนะ
ประเทศนี้ค่ะน้าสันติรู้จักด้วยค่ะแถมเมื่อวานยังต่อสู้เก่งมากด้วยนะคะ
ผมก็เป็นรปภจริงๆนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนที่ปลอมตัวมาอย่างที่ทุกคนคิดหรอกครับ
แล้วน้าเก่งขนาดนี้ได้ยังไงอะคะ
อ้าวน้าสันติน้าต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วทำไมน้าถึงเก่งขนาดนี้
ผมก็เรียนรู้จากทีวีนี่แหละครับ ถ้าเรารู้จักดูให้เป็นการเรียนรู้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงนะครับ เราสามารถได้ความรู้จากทีวีมากมายเลยนะครับ แต่ก็อยู่ที่ว่า เราเลือกที่จะดูอะไร รับสื่ออะไร
เห็นไหมครับพวกเรา ตัวอย่าง การบริโภคสื่อที่มีประโยชน์ก็จะทำให้เรามีความรู้ ถ้าเราเห็นว่าสื่อไหนที่มันจะทำร้ายตัวเราเอง หรือทำร้ายสังคม เราก็ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ และอีกสำคัญที่สุดเลย ถ้าเราเลือกสื่อที่มีประโยชน์ สื่อนั้นก็จะมาปกป้องตัวเราเอง อย่างเช่นที่ลุงสันติมีความรู้ อี พี เดียวพอนั้นน่าสันติ ประชาชนในฐานะผู้บริโภค ในกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่หลากหลายได้อย่างเท่าเทียมกัน ทุกคนมีโอกาสรับรู้และใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าว สาระหรือความบันเทิง นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์จะได้รับการคุ้มครอง ไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากผู้ประกอบกิจการ และยังมีสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัว ซึ่งหมายความว่าข้อมูลส่วนตัวของเราต้องไม่ถูกละเมิด หรือถูกนำไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต หากเกิดปัญหาจากการได้รับบริการที่ไม่มีคุณภาพ หรือไม่สามารถเข้าถึงบริการ ในกิจการกระจายเสียงหรือกิจการโทรทัศน์ เราก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนได้ด้วยนะครับ